บุกค้นกองสลากพลัสหาหลักฐานกว้านซื้อลอตเตอรี่ขายเกินราคาเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
ที่ทางสำนักงาน กองสลากนะครับวันนี้ได้มีการไปแจ้งความเอาไว้นะครับให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องนั้นไปตรวจสอบหน่อยครับกองสลากพลัสกองสลากพลัส ออกหวยทิพย์ว่าอย่างนั้นนะ
อ้าว
แล้วก็กว้านซื้อหวยแล้วก็มาขายเกินราคารวมทั้งมีพฤติกรรมนี้มักไม่ชอบมาพากลว่าอย่างนั้นครับวันนี้ก็เลยได้เห็นภาพที่เจ้าหน้าที่นั้นจากหลายหน่วยงานครับ ที่นำโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปปง.ก็ดีครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหน่วยงานด้านลิขสิทธิ์ กองบัญชาการสอบสวนกลางกองปราบครับสำนักงานอัยการสูงสุด เข้าตรวจสอบการดำเนินธุรกิจนะครับขายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เข้าตรวจค้นอาคารกองสลากพลัสครับ อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี้เองครับตึกที่ว่านี้ก็ SP Tower ครับนี่นะไปตรวจสอบนะครับหลังจากที่บอกว่าถูกแจ้งดำเนินคดีเข้าข่ายความผิด ฐานขายสลากเกินราคาครับจัดให้มีการถูกรางวัลสลากทิพย์นั่นก็คือว่าไม่ถูกจริงแต่เอาเงินมากอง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 ทำให้คนตาโตไงครับ เนี่ยการฟอกเงินด้วยแล้วก็ดำเนินธุรกิจขายตรงโดยไม่มีอนุญาตไว้อย่างนั้นครับซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานสลากก็ได้มีการกล่าวโทษร้องทุกฐานความผิดดังกล่าวแล้วก็ประสานงานกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาผิดตามกฎหมายมาด้วย จากองค์กรหรือแพลตฟอร์มนะครับที่ขายสลากออนไลน์ซึ่งปัจจุบันนั้นทุกแห่งถูกปรับทุกงวดอยู่แล้วครับนับว่าเป็นการยอมรับว่ากระทำผิดจริงซึ่งเรื่องนี้นะครับทางกระทรวงดิจิทัล ได้มีการปิดแพลตฟอร์มดังไปแล้ว4รายแล้วก็วันที่13ที่ผ่านมาได้มีการเนี่ยนะให้ทาง DSI นะครับไปออกหมายเรียกนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ กองสลากพลัสหรือน็อตกองสลากพลัสที่มาชี้แจงข้อมูลครับ นี่เขาครับท่านนี้แหละครับซึ่งท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขท่านบอกว่าได้รับการร้องเรียนจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งความกับเจ้าหน้าที่นะครับอย่างที่ผมเอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่ว่าหน่วยงานใดบ้าง แล้วก็เข้าตรวจสอบนี้นะครับซึ่งคาดว่ามันเกิดจากการกว้านซื้อเข้าข่ายหลอกลวงพี่น้องประชาชนครับซึ่งสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่ากองสลากพลัสนี้ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ้าว
นอกจากนี้ทางปปง.นะครับตรวจสอบเส้นทางทางการเงินที่ก่อนหน้านี้ DSI พบว่ามีเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยครับ ส่วนการที่กองสลากพลัสอ้างว่าเป็นการขายสลากราคา 80 บาทแต่คิดค่าบริการเพิ่มคือค่าสนับสนุนเว็บไซต์นะครับต้องตรวจสอบเช่นกันครับว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายฐานใดบ้าง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันโทหนุนสันสนาคมนะครับท่านบอกว่า มีการอ้างนะครับซื้อมาราคา 80 บาท แล้วก็ทำไปขายชุดละ 80 บาทนั้นไม่น่าเป็นไปได้ครับซึ่งอาจเข้าข่ายหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นกองสลากนะครับก็คือว่าไม่เคยให้สิทธิ์กองสลากพลัสเลย แต่เขาไปกว้านซื้อแล้วก็มากว้านขายและกว้านซื้อจากไหนล่ะครับ กว้านซื้อจากผู้ขายรายย่อยไว้งั้นนะ
อ๋อ
ที่ได้นะครับลิขสิทธิ์จากทางด้านสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะฉะนั้นตรวจสอบหมดแล้วครับว่ามีประมาณสัก 4-5 เจ้า ที่บอกว่าไปขายสลากให้กองสลากพลัสที่ว่านี้ เพราะฉะนั้นจะต้องตัดโควต้าหรือตัดสิทธิ์รายย่อย แล้วก็จะให้ผู้ประกอบการรายใหม่นะครับขึ้นมาแทนเลยว่าอย่างนั้นนะเอา
อย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องดูต่อไปนะครับว่าความผิดจะมีอะไรยังไงบ้างครับ
โอ้แต่ก็ขายมานานแล้วนะคะ ดูค่ะว่าจะเป็นยังไงกันต่อค่ะ
ครับ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง